ใครที่มาขวางข้า พวกมันต้องพบกับจุดจบคือความตาย
ลูก ลูกข้าอยู่ไหน ใครเห็นลูกข้าบ้าง ลูกจ๋า ลูกแม่อยู่ไหน ลูกแม่ ลูกอยู่ไหน ช่วยหนูด้วย หนูกลัว
ข้าคือหัวหน้ากลุ่มกบฏแห่งเทือกเขาพนมดงเร็ก ใครหน้าไหนมาขวางข้า มันต้องตาย เผาให้หมด ฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือ
ลูกแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า
พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ได้นำกองทัพจากเมืองที่มา